สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็สิบห้านะครับ มารีวิวรถไถนะครับ รถไถคันนี้นะครับ อยู่กับผมมาแล้ว สิบเอ็ด ปีนะครับ นี่นะครับ สิบเอ็ด สิบสอง ปีนะครับท่าน รถแล้ว นี่นะครับ ใช้งาน ใช้งาน ใช้งานบ่หลายนะครับ เน้นจอดไว้ซื่อๆนะครับ บ่เน้นใช้งาน ไถนาแล้วก็มาจอดไว้เลยนะครับ จอดไว้อยู่เถียงนะครับ บ้านบงบ่ต้องกลับนะครับ รถนี่ รถรุ่นนี้เขา เขาบ่กลับบ้านครับ เขาสินอนนานะครับ นี่ สำหรับรถไถคันนี้ก็อาจสิเอาใจยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าน้ำมันหมดกะสตาร์ทกะเป็น <laughs> เป็นชั่วโมงนะครับ จังสิติดนะครับ แต่คันบ่น้ำมันบ่หมดกะสตาร์ทง่ายนะครับ ติดสตาร์ทสองเทื่อติดนะครับ แต่ว่าถ้าน้ำมันหมดกะงานเข้าอยู่ครับ เหงื่อแตกสะเลยกว่าสิติดนะครับ รถไถคันนี้ก็เพิ่งซ่อมมาครับ สองปีที่แล้วนะครับ เฮ็ดแบบพอใช้ได้นะครับ ควันออก ควันขาวนะครับ <laughs> เฮ็ดจั่งใดใส่ไปก่อนนะครับ แต่ว่าก็พอใช้งานได้นะครับ นิดหน่อย นิดนึงนะครับ ก็คันมีเงินก็ว่าสิเฮ็ดให้มันดีนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ <laughs> บ่มี <laughs> บ่มีก็ต้องอยู่จั่งซี้ไปก่อนนะครับ มื้อนั้นก่อนสิออกลงไถก็เติมน้ำมันแล้วนะครับ เติมน้ำมัน เติมน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ซื้อสายพานใหม่นะครับ นี่ สายพานใหม่ ปีนี้ถ้าสิจอดไว้คือสิถอดออกไปอยู่บ้านให้หมดนะครับ สายพาน เดี๋ยวสิ <laughs> หายนะครับ สายพานผมจอดไว้อยู่นี่ก็หาย เพิ่งซื้อสายใหม่นะครับนี่ สายพานนี่ครับ คันบ่ซื้อก็บ่แล่นนะครับ เพราะว่ามีมือดีนะครับ เก็บ เก็บไปนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็บ่เว้าอีหยังหลายนะครับ ขอลาโตขอโตไปก่อนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันนะครับ